ว้าวเจอตัวเดียวกันด้วยบันเทิงแหละ
หรือว่าเจมส์ต้องเปลี่ยน skin วะ
ก็เปลี่ยนมาทุก skin แล้ววันเนี้ย เจอตัวเดียวกันน่ะแค่ rune เขาอ่ะมันก็กินขาดแล้วก็วะแถมอีกไนท์อีก เยี่ยมไปเลย
เขาคงไม่ใส่มึงเวลหนึ่งหรอกเจมส์ ถ้าใส่มึงเวลหนึ่งอะมึงก็แค่พุ่งเข้าป้อมมาเจมส์มึงก็จบละ
คามิวเพนเดย์ว่ะ
มา แผนเดิม
แผนเดิมมีแผนด้วยเหรอวะ ง่ายดี
เออง่ายดีแหละ
คือเราไม่สามารถเปิดให้ได้อะ เพราะถ้าเราเกาะกำแพงปุ๊บอะมันก็รู้ไง ไหนนะ
ไอซันเอ
เออเออเออ เจมส์
ไปต่อ
โอ้โหทำไมเสียงแบบนั้นล่ะ
เจมส์ตึงอยู่มึงอย่าพึ่งนะ
เราแบบกำลังประสบปัญหาคามิวเพน
อะไรนะ
คามิวเพน
อ๋ออีกแล้วเหรอ
คาราเมลเพน
วันนี้ขึ้น
อะไรนะ
เอ็ม อาร์ ที แล้วกูปวดหัวมากเลยโดสกูมึนหัวจัดเลยอะ
อะไรนะ
เอ็ม อาร์ ที
เอ็มขึ้น เอ็ม อาร์ ที อ่ะแล้วแบบตอนแรกจะไม่จับใช่ป่ะ
นะฮะ
พอรถเลิกออกตัวนั่นแหละไอ้เหี้ยกูเกือบล้มกูจับเลยสัส ที่ดูอะแล้วบัตรบัตรบัตรธนาคารก็คือบัตรหนี้สินด้วยอะ แล้วมันหายอะทั้งที่ตอนนั้นจำได้เลยว่า เอาคือจำได้เลยว่าดึงออกมาจากตู้แล้วแล้ววันเนี้ยไปดูที่ตู้อะไม่มีแล้วธนาคารแม่งเสือกปิดอีกเพราะวันเสาร์อาทิตย์ เออเพราะเป็นวันเสาร์ ไอ้เหี้ย
โอ้โหบัตรธนาคารนี่แบบเราเช็คแล้วเช็คอีกเช็คจนแบบบัตรจะหักเนี่ยว่าแบบหยิบมาปะวะ
คือจำได้เลยว่าแบบ คือจำได้ว่าดึงออกมาแล้วเพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนจะพูดกับไอ้โสว่าเนี่ยกูเคยลืมไว้ที่ ที่ที่ธนาคารนี้ ก็คือมันจะเรืองแสงที่เราจำได้ว่าชักออกมาแล้วแล้วก็ใส่ไปในช่องแล้วด้วยแต่วันเนี้ยเปิดออกมาตอนไปกดมาว่าเอ้ยเมื่อวานอะไม่มีแล้วกูแบบ แม่งไอ้เหี้ย
ซี่ได้นะ
โอ้ยทำไมมันกลับมาปวดไหล่แล้วล่ะ
เดี๋ยว sorry ว่ะ
คนที่ดูอะไรอย่างงี้เปิดลำโพงก็มีมีอยู่คนเดียวอ่ะ
มีจับคู่มังกร
เยสแม่
เออฮิวจนโยนเนะไม่กล้ากลับบ้านอ่ะ
คามิวหายไปไหนเนี่ย
ฟิลิป
กูโดนเหี้ยอย่างเจ็บเลย
เอ้ยมาจริง
ให้ตายเถอะนัตตี้
มันมีอันติ
ทำอะไรลงไป
ก็ก็ ก็แค่ไปรังควานตรงอู้
แล้วมันต่อด้วยนะ ตายเถอะ
อยู่กับคามิวศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้ไงวะเจมส์แรงจัดเลยนะน่ะ
ก็ ก็
กูไม่ได้กวนตีนมึงถามคนอื่น พูดสิ พูดสิ
มึงไปเชือดไหนมาไอ้สัส
เออ ฮะ นี่เราไม่ได้ไทยฟอร์ดอ่ะ อืมผัดกันเสยอยู่นั่นแหละ
เสย
ไม่นะ
เสยหน้าเข้าไป
เต้มาเต้
ความลูลู
เดี๋ยวมันรู้
รอตีหมดรถถอยมาก่อน
หมดยังวะ กูจะรู้ได้ไงว่าหมดหมดไม่หมด
อันนี้หมดแล้ว มันจะมี พลังเรืองแสง
คุยเรื่องแสง
นัตตี้ได้ได้นัตตี้ได้ได้นัตตี้ได้ได้
ตีลิฟต์อย่าบอกนะปล่อยเลยเราอ่ะนั่นไง คามิวเพน ไม่ว่าจะเพนยังไงก็เพนอยู่ดี
ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย
คือมันจะต้องให้เราเพนให้ได้
อ่า
โอ้โห
พอรักเพื่อนแปลว่า
อธิบาย please explain
มึงต้องให้โยนเนี่ยอธิบายอะไรเจมส์
สี่ศูนย์สอง
เจมส์ซีเอสมึงก็นำไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
นำขนาดนี้มันก็ตังเท่ากับสองคิวเลยเจมส์
แต่จะพากลับไม่ได้
เจมส์ตีไปเจมส์
ไม่ได้เดี๋ยวเราก็โดนลักเบิร์ดตายค่ะบ่อดิไม่ใช่บ่อบ้าน
ไม่เชื่อใจในฮิวกูเหรอเจมส์
ไม่เชื่อ
กูกูก็ไม่เชื่อ
เออ
ไอ้เหี้ยกูมีตั้งสองก๊อกให้นัตตี้ว่าไง
ใครมันจะเชื่อวะ
กูสแกนให้ก่อน
เราไม่ใช่ ออนถ้าเป็นคามิว
แต่ก๊อกแรกอะหายไปแล้ว
ก็แต่มันก็อีกเดียว คลิปเดียวที่ไปตีไม่ได้
แต่กระโดดอาเซริเขาไว้เจมส์แล้วก็รักอะสองตัว
เยสแมร์ ไม่ใครสั่งกูแปลงร่างแล้ว
เดี๋ยวของเยอะแปลงร่างท่าไหนได้วะ
ไม่รู้ก็มันก็กูเห็นมันแปลงร่างไอ้นัตตี้นัตตี้ว่าไง
ไม่ได้อะ
ก็มันเวลสิบสองแล้วว่า
Sow disorder.
แปลงร่าง skill หนึ่งไงไม่น่าถาม
เฮ้ยเอาวะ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 
อันนี้คือโลกแหละ
คามิว
ไม่คือกวนคือกวนติให้เจมไง
The night is long, the day
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูกลับนะกูไม่อยู่นะเรื่องกูน้อย
อ๋อ
แตก นัตตี้ได้หมด ไม่ได้แล้ว ขอโทษ
มันเล่นพูดมา
คา มิวถึงสภาพเป็นนี้วะโยเนะ
โอ้โห เอาสไลด์กูมาล้างตากูที
เออ
มึง
โด
ขอ
หนี
ถอยโด
สไลด์ขอสไลด์เลย
เย็ดสแม่
ขอสไลด์เลยโยเนะเมื่อกี้
เราเรารับไม่ได้กับการที่คามิวมันเก้าตัวเนี่ย
สกรึบสกรึบสกรึบ
โป๊ะ
เออเคนชินมีด่านใหม่เหรอ ด่านงูอะ
อ่ะฮะด่านงูอะไรวะ
ที่มันเป็นลูกกระดูกงูอะ
ลูกกระดูกงูอะไรวะ
งูตัวใหญ่ๆอะกูไปเห็น
รถกู
ใน ติ๊กต็อก มา
งูอะไรวะ
อืม
เข้าไม่ได้อะ
ไม่รู้อะ
มันใช่ไอ้งูที่ไรเดนเคยฟันไหมปะเจมส์
ที่แบบตัวใหญ่ๆแบบอยู่แบบความยาวแบบ ทาบ map อะแบบตัวแม่งทับ
อ๋อ
map อ๋อ
อ่ามันเทนะ
My work remains
อีกตัว เออเจแล้วกันนะ เราแบบ เราน้อยอยู่ดี
เยสแม่ โอ้โหให้กูทีเดียว ไม่ถามจริง ออกเคลียร์ เลือดกูพันเจ็ดกูโดนมันจิ้มไปพันหก
ปกติ
ขอร้องไอ้สัตว์นี่ นี่จะคามิวไม่ใช่คลาสสิก
ราคามือนี่คือพุ่งใส่เลยนะ
เจม ฮิวอย่างเดียวเจมกูฮิวอยู่กูฮิวอยู่เจมกูฮิวอยู่
อ่ะ
กูฮิวอยู่เจมกูฮิวอยู่ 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 ไม่ได้แล้วกูตายแทนแล้ว
ราคามือมันไม่ตายอ่ะ ถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แล้วโดส
แม่งเอ้ย กูฮิวจนเลือดกูเหลือประมาณสองร้อยได้มั้งไอ้เหี้ย คือถ้าเมื่อกี้กูไม่เลือกคือคือถ้ากูเลือกกด ไอ้สต็อปวอทมึงก็จะตายกูก็เลยต้องฮิวมึงเพื่อแลกกับการที่กูตายแล้วมึงจะคิว <laughs> ได้บอกว่าไม่ได้แต่ชนะไฟ
ที่มันจิตใจ ของความเป็น support นี่ว่า
แต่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 ไม่เอาไอ้ตรงนี้ได้ไหม กูไม่มี control นะ
An enemy has been slain. Killing
โอเค เจมส์
Yes!
เย็ดแม่ โอเค เนี่ยอะไรครับเนี่ย
อืมเจ็บอยู่ โอ้
เรียบร้อยกูดิเฮีย
อื้อหือ
โอ้โหโหโห เออกูตายก็ได้ไอ้เฮียอย่างเงี้ย
หลู่ลู่ไอ้โจดขอบคุณ
มีคนแตก เฮ้ย
ถือว่ารวบได้ดี
มันเทศอยู่แล้ว
วันเทศเลยอะ
ขอบคุณฮิวด้วย อ้าวบทจะชนะมันก็ชนะอย่างนี้เลยเหรอ
เพนมาตั้งนาน
เฮ้ย
น่าชนะเพราะโยเนะเหรอเนี่ย
ใช่